เวลาไปทำเสียงคอนเสิร์ตโดยเฉพาะที่มันเป็นเทศกาลหรือเล่นต่อกันหลายๆวง ยี่สิบ วินาทีแรกคือเวลาหนีตาย แน่นอนเราก็จะมีการ sound check ก็คือไปซ้อมกันก่อน ไม่ว่าคุณจะได้เวลา sound check สิบเอ็ดโมงหรือจะสี่โมงเย็นก็แล้วแต่เพื่อจะไปเล่นตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะฮะก็อาจจะมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนักดนตรีก็จะเดินทางกันมายกเครื่องดนตรีเสียบนู่นเสียบนี่ซ้อมมันจริงเลย ทีนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ สอง แบบที่เราจะได้ใช้ในการ mix คือ หนึ่ง แบบอนาล็อกเป็นปุ่มหมุนมาเลยแบบ สอง เป็น digital mixer recall ได้ซ้อมเสร็จปุ๊บคุณกด save พวกอ่าเป็นชื่อวงเราและ เอ บี ซี พอถึงเวลาคิวคุณเล่นจริง พอคุณขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็จะเดินไปที่มิกเซอร์ปุ๊บแล้วผมก็จะกดตึ้งแน่นอน set up อุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมาอยู่จุดเดิมเลย ไม่ว่าวงก่อนจะเล่นยังไง คุณจะเอา channel หนึ่งดังเท่านี้ channel สองจะดังเท่านี้ไม่รู้อะ recall ทุกอย่างปลื้ดขึ้นมาหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มัน recall ได้ไม่เหมือนหรอกครับคืออะไรไหมฮะน้ำหนักของนักดนตรี ต่อให้เมื่อเช้าคุณพยายามจะเล่นให้เหมือนจริงแค่ไหน อาจจะตื่นเช้ามาหรืออาจจะร่างกายไม่ fresh เต็มที่คุณอาจจะเล่นน้ำหนักมา แปดสิบ พอตอนเย็นปุ๊บ active มากขึ้น บวกกับความตื่นเต้นเพิ่มน้ำหนักการเล่นจาก แปดสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เอฟเฟกต์สุดคืออะไร มือกลอง แน่นอนถ้าเกิดคุณเป็นมือกีตาร์ไฟฟ้า มือเบส มือคีย์บอร์ด มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ในความดังโดยรวมเนี่ยมันยังดังเท่าเดิมแหละเพียงแต่ว่าน้ำหนักเสียงจะต่างไปเพราะปกติคุณดิกมันก็จะดังแชงแชงแชงแต่พอคุณแชงแชงแชง balance มันจะเปลี่ยนไป ต่อให้เป็นคอนเสิร์ตวงเดียวก็แล้วแต่ค้างบอร์ดไปแล้วปฏิกิริยาสูบฉีดพลังงานของนักดนตรีมีผลสูงสุดเลย ยี่สิบ วินาทีแรกคือสิ่งที่เราจะต้องเอาให้อยู่ให้ได้เพราะ ยี่สิบ วินาทีแรกเป็น ยี่สิบ วินาทีที่คนดูเขากำลังตื่นเต้นที่เขาได้เห็นศิลปินเขากำลังกรี๊ดอยู่เสียงกรี๊ดยังกระหน่ำท่วมเลย ยี่สิบ วินาทีแรกเนี่ยทุกคนยังเฮฮาสุดขีดเลย แต่ช่วงนี้แหละคือสิ่งที่ผมจะต้องจัดการอย่างน้อยที่สุดกลองเบสเสียงร้องคุณต้องดังพอดีและกลองที่มันดังรีบปรับอย่างเร็วเลยเบสอาจต้องเพิ่มน้ำหนักเลเวลขึ้นมานิดนึงเริ่มแหลมกระชอกไปแหลมลงเสียงร้องจะแรกตั้งไว้พอดีคราวนี้โอ้โหไม่แต่ลด gain ลงมาให้พอดีส่วนกีตาร์คีย์บอร์ดถ้า ยี่สิบ วินาทีแรกเอาอยู่แล้วค่อยๆดันขึ้นมาตอนนั้นพอคนดูหายตื่นเต้นแล้วเริ่มอยากเสพอะไรที่เจ๋งแล้วเนี่ยลงตัวพอดี